สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสยาภรณ์ อาริยเสริมสุข ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาการโรงแรม ผู้ลงสมัครเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพกระนวน เบอร์ 3 ค่ะ นโยบายของเรานะคะ 1. เราจะปรับภูมิทัศน์ภายในวิทยาลัยของเราให้มีความสวยสะอาด น่าเรียนและน่าอยู่ 2. เราจะมีกล่องรับฟังปัญหาต่างๆ ภายในวิทยาลัย เพื่อนำมาแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ 3. เราจะมีการจัดประกวดแสดงความสามารถ เช่น ประกวดร้องเพลง ประกวดวงดนตรี 4. เราจะขับเคลื่อนชมรม To be Number One โดยเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกชมรม โดยแต่ละแผนกสามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกชมรมของเราได้ค่ะ สโลแกนนะคะ คิดในสิ่งที่ก้าวไกล พัฒนาในสิ่งที่สร้างสรรค์ มุ่งเน้นในสิ่งที่ทำเพื่อนำไปสู่การพัฒนา สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากเบอร์ 3 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าเขาไม่รักอย่าลืมมาพักใจที่พักของเรานะคะ เบอร์ 3 แผนกการโรงแรมค่ะ ขอบคุณค่ะ